โอ้ย เอาอีกแล้ว พุ้นน่ะ เฮ็ดอีหยังเนาะสมหญิง เฮ็ดหยังให้แม่อ
อ๋อี
ก
กำลังทำกอยไส้ให้แม่อยู่ไง
พุ้นน่ะโอ่้ย
ใช จะได้แม่หน้าสวยขึ้นไง
เป็นแต่สบายเนาะ
ใช่
พุ้นน่ะ
พอรู้ไหมตอนที่แม่เป็นสาวใช่ไหม
อืม
ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย
อืม
ไม่มีเวลาไปทำหน้าทำนี่ทำเร็วเลยนะ
อืม
เพราะว่า AR ก็ท้อง
อืม
AR ก็ทำกับข้าว AR ก็เอานมให้ลูกกิน
อืม เออ
ลูกหกคนมันไม่ใช่น้อยนะ
เออ
ยากมากนะเธอดูสิตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยแค่ลูกคนเดียวก็
อืม
มี
ไม่ไหวแล้วอืม
ไม่ไหวแล้วขนาดมีเครื่องซักผ้ามีเครื่องทำกับข้าวเครื่องล้างจานทุกสิ่งทุกอย่างก็มีนะแต่ก่อนไม่มีเลยนะ
อืม อืม อืม
แม่สมหญิงซักผ้ากับมือเลยใช่
อืม ลูกหกคน
ใช่ลูกหกคนด้วย
ลูกคนนี้อิ่ม ลูกคนนั้นหิว
ใช่
ลูกคนนี้อิ่ม ลูกคนนั้นก็วิ่งเล่น
ใช่เห็นปะ
อื
อืม ก็นั่นแหละก็แม่ไม่มีเวลาตอนนี้แม่แก่แล้วลูกก็ต้องทำให้แม่ไง
ม อืม
ก็ต้องเอาคืน
หน้าแม่ก็สวยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะสวยแล้วก็สวยอีก
ใช่ สวยเหมือนสมหญิงเลย
ใช่ค่ะก็ต้องทำหน้าผากเดี๋ยวนี้หน้าผากไม่เหี่ยว
นายทำหน้าผากด้วย อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้หน้าผากไม่เหี่ยวค่ะ
อืม ดึงขึ้น ดึงขึ้น
ดึงขึ้นค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะสมหญิงก็สวยคนเดียวไม่พอนะ
ใช่เขา เข้าใจไหมแม่ แม่ความจริงก็ถ้าเป็นแม่น่าจะไม่รู้เป็นแม่คนอื่นทำหรือเปล่าแต่ว่าแม่สมไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืมอืม ดูแลลูกดูแลบ้านอย่างเดียว
ชีวิต ใช่ชีวิตเกิดมาทำกับข้าวให้ผัวดูแลผัวดูแลลูกอย่างเดียวเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็ดูแลแม่คนตัวเองนะ
อืม
ดูแลทุกคนยกเว้นตัวเองนะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกอ่ะโตมาแล้วไงก็ต้องเอาคืนนะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เอาคืนจะสะสมเลย
ใช่ค่ะ
แต่สมหญิงก็มีความสุขเด้นี่
โอ้ยมีความสุขมากอ่ะตอนเนี้ยสมหญิงมีความสุขมากกว่าแม่อีกนะแม่นอนหลับสบายใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยเราก็มีความสุขเพราะว่าเราก็โตแล้วแล้วก็เอาคืนให้แม่ใช่ป่ะ
อืม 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 อืมอืม อืม
ใช่ค่ะ
โอ้ยแพงหลาย
เธ
เธอนวดสิแม่กำลังหลับอยู่
ใช่
อืม โอ้ยเจริญเจริญได้สมหญิง
สาธุ
ดูสิเนี่ย เธอรักแม่เธอแค่ไหนเธอก็รักฉันเท่านั้นแหละ
จ้า จ้า จ้า
<laughs>